สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไปกับดวงและแม่หมอมู่หลานนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่แม่หมออยู่ที่เมืองบริสเบนนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ มาได้ 2 เดือนพอดีเป๊ะๆแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้ออกมานะคะเพราะรู้สึกว่าพร้อมแล้วล่ะที่อยากจะแบบมาแนะนำหลาย ๆ คนจริง ๆ นะคะ ว่าถึงขั้นตอนต่างๆ การเตรียมตัวก่อนมาการเตรียมตัวก่อนอยู่ที่นี่ หรือว่าอยู่ที่นี่เราต้องทำยังไงบ้างนะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงการเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนมาเลยนะคะ ตั้งแต่การยื่นวีซ่านะคะ มาทำยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าในการมาของแม่หมอครั้งนี้คือครั้งที่2นะคะด้วยช่วงอายุ 33 ปีแล้วนะคะแล้วก็การมาครั้งนี้ผ่านเอเจนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์ทุกอย่างเนี่ยต้องยกให้กับเอเจนต์นี้เลยนะคะ Great Education Consultant นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแม่หมอเป็นเพื่อนกับเจ้าของนะคะ ด้วยนะ นะคะ แล้วก็แต่ว่าที่จะมาแนะนำเนี่ยคือมีเหตุผลจริงๆนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบอกต่อไปว่าทำไมต้องเอเจนต์นี้แล้วทำยังไงนะคะ ถึงจะ auto grant นะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทำตามนี้ 100%แล้วจะแบบได้ auto grant แน่นอนนะคะ แต่ว่าแม่หมอก็มองว่าทุกอย่างอะที่เอเจนต์เตรียมให้เราอะตามนี้นี้นะคะ มันมีส่วนเนาะอ่ะมาพูดถึง แม่หมอจะขอพูดถึง 3 สิ่งที่ต้องเตรียมเป็นสำคัญก่อนนะคะ ต้องบอกว่าเอกสารที่ต้องเตรียมเนี่ยมันก็มีเยอะประมาณหนึ่งนะคะ ซึ่งเอเจนต์นะคะก็จะส่ง list ให้เรามาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันง่ายต่อการเตรียมตัวของเรา ซึ่งเราสามารถดูได้ว่าเราจะเตรียมอะไรก่อนตอนไหนอะไรที่เราสามารถทำได้เลยหรืออะไรต้องรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแม่หมอคิดว่าอันเนี้ยถ้าเอเจนต์ไหนมีให้นะคะ คือดีมากๆ เพราะว่ามันเป็น list แล้วก็แบบมี checklist ให้เราเป็นตารางนึกออกมาคือคนบอกว่าแค่นี้เองอะมันจะแตกต่างกับอะไรนะคะ แต่ว่าเชื่อไหมว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ย เอกสารที่มันชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มี checklist มาให้เราอ่ะ มันทำให้เราสามารถที่จะเขียนกำหนดได้เลยว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่นะ อย่างที่บอกว่าอะไรที่ทำได้เลย หรืออะไรที่ต้องรอแล้วอะไรที่ต้องรีบทำหรือว่าเราจะสามารถ scope เวลาได้เลยว่าเท่าไหร่ ซึ่งแม่หมอใช้เวลาตั้งแต่การที่ปรึกษาจนถึงวันที่ยื่นแล้วก็ผ่านเลยเนี่ย ก็คือแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ใน process ที่ง่ายแล้วก็เป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะเราจะมาพูดถึงสิ่งที่คนถามบ่อยที่สุดก่อนนะคะว่ามีเงินในบัญชีทั้งหมดเท่าไหร่ ต้องบอกว่าแม่หมอใช้บัญชีร่วมด้วยนะคะ คือใช้สปอนเซอร์จากคุณพ่อด้วยนะคะ รวมกัน 2 คนเนี่ยอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะคะ อันนี้คืออันแรกที่ทุกคนถามนะคะ ส่วนถัดมาที่แม่หมอคิดว่าสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ COE ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แม่หมอรอนานที่สุดนะคะ คือประมาณ 1 เดือนแล้วก็ต้องโทรตามแบบจิกๆๆๆมากนะคะแล้วก็ได้รับการตอบที่ไม่ค่อยดีจากโรงเรียนนะ คือช่วงเนี้ยคือโรงเรียนอ่ะเหมือนกับคนอยากมาเยอะมากอ่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าใช้เวลานานมากนะคะ คือหลังจากที่เราจ่ายเงินเลือกโรงเรียนเลือกคอร์สเลือกทุกอย่างไปแล้วอะไรเงี้ยใช้เวลาอีก1เดือนเพื่อรอตรงเนี้ยแม่หมอรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะคะแต่แต่ละโรงเรียนมันก็ไม่เหมือนกันนะของแม่หมอ ILSC นะคะเออรู้สึกรอนานจนโมโหอ่ะนานกว่ารอวีซ่าแกนนะนึกออกไหมทุกคนวีซ่าคือแกนเลยแต่อันเนี้ยรอ1เดือนนะคะซึ่งเป็น process ที่นานที่สุดแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปแต่ละโรงเรียนก็อาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าต่อให้เป็นโรงเรียนเดียวกัน ILSC นะคะแต่ละคนก็อาจจะรอไม่เหมือนกันแต่ช่วงแม่หมอคือ1เดือนนะคะแต่ว่าหลังจากมาแล้วก็ต้องบอกว่าโรงเรียนดีมากๆจริงๆนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวโรงเรียนทีหลังก็แล้วกันนะซึ่งตรงนี้จะบอกว่าสำคัญยังไงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่การันตีว่าเราจะเรียนอะไรเราจ่ายค่าเรียนแล้วแล้วเราจะเรียนเป็นแค่เรียนภาษาหรือว่ามาเรียน diploma ด้วยระยะเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องมีเลยถ้าเราแบบไม่ได้มีจดหมายนี้นะคะก็ไม่สามารถยื่นขอได้นะคะเราจะมาพูดแบบ เบลอๆว่าเอ้ยฉันจะเรียนโรงเรียนนี้นู่นนี่นั่นโดยไม่มีหลักฐานไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินค่าเรียนไปก่อนทั้งหมดนะคะ แล้วนะคะเพื่อที่จะได้จดหมายนี้มานะคะซึ่งโรงเรียนที่จะเลือกเนี่ยที่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีโรงเรียน2แบบนะคะคือโรงเรียนที่สำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าอยากมาเรียนนิดหน่อยและที่เหลือก็อาจจะแบบเที่ยวเล่นแล้วก็ทำงานเป็นหลักอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้แพงมากนะคะแล้วก็ ในการเรียนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เรียนหนักหรือว่าเรียนเยอะมากอะไรเงี้ยนะคะแต่และกับโรงเรียนอีกประเภทหนึ่งที่แม่หมอเลือกก็คือเป็นโรงเรียนที่สำหรับคนที่แบบอยากที่จะมาเรียนแล้วได้อะไรจริงๆนะคะคืออย่างโรงเรียนของแม่หมอใช่ไหม ILSC ตอนนี้แม่หมอเรียน General English อยู่นะคะเพื่อปรับพื้นฐานก่อนที่จะไปเรียน Diploma ซึ่งแม่หมอเรียนทั้งหมด5วันต่อสัปดาห์คือจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 8:30 นถึง 2 โมงตรงนะคะซึ่งถือว่าเรียนเยอะพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะเรียนภาษาอังกฤษนะเรียนแค่สัปดาห์ละวันถึง2วันเลยแบบนี้นะคะและ Diploma ก็อาจจะเรียนแค่วันหนึ่ง แต่ในวันหนึ่งเนี่ยก็เรียนแค่ครึ่งเช้าอะไรแบบนี้นะคะแต่ของแม่หมอเนี่ยถ้า Diploma ก็คือจะเรียน2วันเต็มๆนะคะคือตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยนะคะถึง3ทุ่มเลยแบบเนี้ยนะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอมองว่าตรงเนี้ยมีส่วนนะที่ทำให้เขาตัดสินว่าเราอะจะมาเรียนจริงๆหรือว่าเรามีแบบอะไรแอบแฝงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือมาเรียนจะมาหนีไหมหรือว่าจะแค่มาเที่ยวเฉยๆหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการที่เลือกเรียนก็สำคัญนะอย่างแม่หมอเห็นบางคนแบบว่าโรงเรียนภาษาแค่3เดือนอะไรอย่างเงี้ย สมมติเด็กๆนะหรืออะไรเงี้ยแม่หมอก็รู้สึกว่า3เดือนนะเอาจริงมันก็ยังถามว่ามันได้อะไรไหมถ้าเรียนโรงเรียนที่ดีจริงๆอ่ะมันก็ได้นะแต่ถ้าเรียนโรงเรียนที่แบบเรียนสัปดาห์ละวันน่ะนึกออกไหมแล้วมาเรียนแค่3เดือนเพื่อที่จะแบบกลับไปทำงานต่อหรืออะไรเงี้ยแม่หมอว่าก็ยากเหมือนกันนะที่เขาจะเชื่อเราเพราะฉะนั้นการเลือกโรงเรียนมีผลนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าโรงเรียนที่ เรียนไม่ได้เยอะมากจะไม่ผ่านเลยนะ เพราะก็มีคนผ่านก็เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าคนก็ยังเรียนที่นั่นเนี่ยเยอะเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่แม่หมอมองว่าระยะเวลาของการเรียนเนี่ยมันมีผลนะ อย่างที่บอกถ้า 3 เดือนอะไรเงี้ยแม่หมอคิดว่าอาจจะยากนะ เพราะอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่สอดคล้องอ่ะนึกออกป่าว่ามาแค่ 3 เดือนเรียนแค่วันเดียวอะไรเงี้ยคุณจะได้อะไรกลับไปที่จะพัฒนาถึงทำให้ต้องแบบมาเรียนถึงที่นี่อ่ะนึกออกปะ เพราะเหตุผลที่คุณต้องให้เขาคือทำไมคุณถึงต้องมาเรียนถึงที่นี่นะคะ ซึ่งมันก็จะลิงก์กับเอกสารที่สำคัญมากๆมากที่สุดอีกเอกสารหนึ่งนั่นก็คือ GTE นะคะ ซึ่ง GTE ตัวนี้มันเป็นจดหมายที่ เราจะยื่นแนบไปกับเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างของเราเพื่อบอกว่าเพราะอะไรเราถึงอยากที่จะมาที่ออสเตรเลีย เพื่ออะไรทำไมเราถึง เรียน อันนี้เรียนภาษาอังกฤษเพื่ออะไรเรียน diploma สายเนี้ยเพื่ออะไรอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง สำหรับ Great Education Consultant นะคะเอเจนซี่นี้เขาจะเขียนและทำให้เราทั้งหมดนะคะ โดยที่แต่ว่าเราต้องเป็นคนที่รวบรวมเอกสารให้เขานะคะเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างอะ่ะมันต้องเป็นความจริงนึกออกปะมันก็มาจากเอกสารที่เรายื่นเรซูเม่ต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ COE ด้วย แต่พอที่เอเจนต์เป็นคนเขียนให้เราข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาเป็น professional นะคะ แล้วโดยเฉพาะที่เนี่ยคือ professional มาก เพราะว่าคนที่เขียนเอกสารให้คุณก็คือเจ้าของเองนะคะ ซึ่งก็คือเพื่อนของแม่หมอเป็นเจ้าของแล้วก็เขียนเองด้วยเป็นพนักงานเองด้วยทำทุกอย่างเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้มามันจะแบบเขาจะตั้งใจทำให้เราเต็มที่มากๆนะคะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ แม่หมอเคยทักไปถามเอเจนต์เจ้าอื่นนะว่าแม่หมออยากมาเรียนอะไรประมาณนี้ด้วย condition นี้นี้นี้อะไรเงี้ยเขาก็บอกเลยว่า แบบแนะนำให้ทำวีท่องเที่ยวนะแล้วค่อยมาเปลี่ยนเพราะว่าถ้าขอเป็นแบบขอมาเรียนเลยอะไรเงี้ยไม่น่าจะผ่านนะคะซึ่งเพื่อนแม่หมอก็บอกแม่หมอเหมือนกันนะว่าแบบโอกาสที่จะไม่ผ่านค่อนข้างสูงนะด้วย condition ของอายุด้วยแล้วก็เคยมาแล้วด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็เรียน diploma ไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะคะถ้าจะเกิดจะแบบมาเรียนแบบเดิมอีกอะไรเงี้ยโอกาสไม่ผ่านก็สูงแต่ว่าจะพยายามให้เต็มที่แล้วก็ auto grant นะคะ นะเพราะฉะนั้นถ้าคือแม่หมอไม่อยากที่จะแบบ มาวีท่องเที่ยวแล้วมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยข้อหนึ่งไม่อยากทำอะไรที่มันซับซ้อนยุ่งยากด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มัน ถ้าเราเกณฑ์ของเราที่จะผ่านอะถ้าเราจะไม่ผ่านแม้กระทั่งแบบมาเรียนอะเอกสารมาเรียนอะไอ้ท่องเที่ยวมันก็น่าจะผ่านยากเหมือนกันในประมาณนี้นะคะก็เลยอยากที่จะทำอะไรที่แบบว่ามันถูกต้องไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบมาถึงที่นี่แล้วก็มาลุ้นหลายต่ออะไรเงี้ยนะคะมันปวดหัวเนาะแล้วก็ข้อดีของการที่เอเจนต์เขียนให้นะคะก็คืออย่างที่บอกเขาเป็น professional นะคะภาษาที่ใช้เขียนหรืออะไรเงี้ยแต่แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือของที่นี่นะเขาส่งมาให้เราดูด้วยนะคะว่าเขาเขียนอะไรไปบ้างแล้วเราอยากที่จะแก้หรือว่าเพิ่มอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งบางคนแม่หมอเพิ่งรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะได้ดู GTE ก่อนที่จะส่ง ไปให้สถานทูตได้เลยนะซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรให้เราหรือว่าแบบดีไม่ดีแค่ไหนเลยแต่เราจ่ายค่าเรียนไปแล้วนะคะถ้าชวดแล้วโดน ปฏิเสธขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงนะในการขอวีซ่านะคะแล้วโดนปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นหลักที่แบบหลายหมื่นบาทอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเอเจนต์เนี่ยจะต้องพิจารณาให้ดีเลยนะคะแล้วที่เนี่ยเขียนจนแม่หมอรู้สึกว่า นี่คือชีวิตของฉันหรอฉันยังไม่สามารถเขียนชีวิตฉันได้ดีขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเขามีการคิดที่เป็นระบบมากก็แบบ ตั้งแต่แรกเลยเราแบบ ถ้าแม่หมอจะไม่ผิดนะคือเขียนตั้งแต่ก่อนมหาลัยอะคือม.ปลายเราเรียนอะไรมามหาลัยเราเรียนอะไรแล้วเราจบมาซึ่งแม่หมอจบมาเป็น10ปีแล้วอะเราทำอะไรมาบ้างแล้วทำไมสุดท้ายเราถึงแบบอยากมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ยทุกอย่างมันดูเป็นเหตุเป็นผลที่ดีมากเลยนะคะแต่ซึ่งมันก็มาจากเรื่องจริงอะนึกออกมาแต่ว่าการขัดเกลาอะไรเงี้ยมันดีมากๆซึ่ง ถ้าเราต้องเป็นคนเขียนเองข้อ1เลยคือเราจะขี้เกียจได้นะคะแล้วก็ข้อ2เราไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนแม้มันจะเป็นเรื่องของเราเองอะไรเงี้ยแล้วบางที่อ่ะเขาก็ไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูด้วยอะนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราเหมือนเริ่มจากแบบศูนย์ในศูนย์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้แบบล่าช้าได้แต่พอแบบเราเต็มเอกสารทุกอย่างปุ๊บ GTE ออกปั๊บอะไรเงี้ยนะคะทุกอย่างมันก็รวดเร็วความพร้อมมันก็ ไปได้เร็วด้วยนะคะส่วนเอกสารที่เหลือก็เช่นไม่ใช่เช่นนะคะแม่หมอจะได้ฟังนะ เอกสารที่เหลือ เริ่มแรกก็คือพาสปอร์ตนะคะพยายามให้เป็นอะไรที่เหลือเกิน6เดือนนะคะถ้ามันเหลือน้อยกว่านั้นกรุณาทำใหม่นะคะเพราะไม่งั้นบางทีบวกลบแล้วเนี่ยสุดท้ายอะถ้าเกิดว่าเราขอไปแล้วแล้วมันยังไม่ได้สักทีแล้วมันก้ำกึ่งกับการที่แบบพาสปอร์ตมันจะหมดอะแล้วทุกอย่างอะเอกสารใน ที่มันจะ grant ออกมาวีซ่าที่มันจะ grant ออกมามันจะต้องอิงตามหมายเลขนั้นนะคะมันก็จะต้องมาเปลี่ยนอีกทุกคนนึกออกมาเพราะฉะนั้นพยายามถ้ามัน6เดือน น้อยกว่า6เดือนนะคะพยายามเปลี่ยนเลยนะคะเพื่อที่ความง่ายที่สุดเพราะเรายังจะต้องมาทำอีกหลายอย่างโดยใช้เอกสาร วีซ่านะคะในตอนเริ่มแรกเนี่ยที่นี่อีกเมื่อมาถึงแล้วนะคะแล้วก็ทรานสคริปต์ตัวจริงนะคะซึ่งอันนี้แม่หมอก็หายหมดนะคะก็ต้องขอใหม่นะคะไปทางที่มหาลัยเราด้วยนะคะแล้วก็ มีใบรับรองการจบนะคะซึ่งมันคนละตัวกับทรานสคริปต์นะ นะคะซึ่งมันจะต้องมี2ใบนี้ควบคู่มาด้วยนะแล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนนะคะแล้วก็มีสำเนาทะเบียนบ้านนะคะแปลซึ่งแม่หมอจะบอกว่าถ้าจ้างแปลมันก็จะแบบหลายร้อยบาทใช่ไหมแต่จะบอกว่าสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสามารถเดินไปที่เขตนะคะเขตไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเขตของตัวเองเพื่อไปขอคัดสำเนาเป็นภาษาอังกฤษมานะคะในราคาแค่แบบ10บาทหรือ7บาทนะแม่หมอจะไม่ได้เพราะว่าตอนแม่หมอไปยังเป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะคือขอฟรีนะคะเดินเข้าไป5นาที ก็คือเสร็จแล้วนะคะถ้าไม่รวมเวลารอนะแต่ก็รอไม่นานนะจริงๆคืออันนี้ดีดีมากๆนะคะ ออกมาจากเขตเลยนะคะปั๊มตาเรียบร้อยนะข้อ2นะคะรูปถ่ายนะคะอายุไม่เกิน6เดือนนะคะก็ไปถ่ายซะอันนี้ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็มีเรซูเม่ด้วยข้อสำคัญอีกก็คือเรซูเม่นะคะเรซูเม่ ที่นี่มีตัวอย่างให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถ คือจริงๆแล้วอ่ะพวกเนี้ยเราสามารถหาจากในเน็ตได้ทุกคน แต่ด้วยความที่ในเน็ตอ่ะมันก็เยอะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบอันไหนคือเรซูเม่ที่ดีนึกออกมาเออแต่ที่เนี้ยพอแนบมาให้เลยเราก็แบบว่าลอกเขาไปเลยนะคะ ลอก pattern นะคะ ไม่ใช่ลอกชีวิตเขานะคะ ลอก pattern ของเขามาเลยนะคะ ว่าเฮ้ยการจัดวางนู่นนี่นั่นอะไรยังไง เรียงตั้งแต่ตอนไหนซ้ายขวาวางอะไร เพราะมันหลากหลายมากจริงๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็ Copy ไปตามนั้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นของตัวเราแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ นะคะ ขอให้ตั้งใจนะคะ แล้วก็มีสแตมป์พาสปอร์ตนะคะในการเดินทางต่างประเทศนะคะ ในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ว่าเราไปไหนมาบ้างวันไหนอะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างยากที่สุดสำหรับแม่หมอคือ 1 เราเดินทางเยอะด้วย แล้วก็ 2 แม่หมอเป็นคนที่แบบจำไม่ได้ว่าไปไหนมาบ้างเมื่อไหร่นะคะแต่โชคดีที่แม่หมอจะเป็นคนแบบใช้ Google Map อะตลอดเวลานะคะ คือแม่หมอจะมีไทม์ไลน์ใน Google Map เอาไว้นะคะ แล้วก็ลงบันทึกในปฏิทินนะคะ ใน Google Calendar นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบว่าไปตามได้ว่า เอ้ย เราไปที่ไหนมาเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็สำคัญ ซึ่งเขาก็จะดูด้วยนะคะ ซึ่งแต่ถ้าสมมติไม่เคยไปไหนมาเลย มีโอกาสที่จะผ่านไหม ก็มีโอกาสนะ เพราะว่ามีน้องที่มาเรียนในคลาสเดียวกันเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่เคยไปที่ไหนมาก่อนนะ ที่เนี่ยเป็นที่แรกที่เขาแบบมาต่างประเทศเขาก็ผ่านเหมือนกันนะคะ คือแม่หมอมองว่าไม่ได้ มีผลว่าถ้าคุณไม่เคยไปจะไม่ผ่านนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ว่าถ้ามีข้อมูลให้เขาก็ดีนะคะ ก็มีผลอาจจะทำให้แบบ auto grant ได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีใบเปลี่ยนชื่อนะคะ ถ้ามีนะคะ แล้วก็มี Certificate of Work นะคะ เป็นจดหมายรับรองการทำงานนะคะ มีอายุไม่เกิน 1 เดือน ถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ ก็ขอมานะจ๊ะ Sponsor bank guarantee นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้สปอนเซอร์ของคนอื่นร่วมด้วยนะคะ อย่างของแม่หมอก็ใช้ของพ่อเนาะ ก็จะต้องมี statement ด้วยนะคะ แล้วก็ bank guarantee ตอนแรกเนี่ยแม่หมองงงมากเลยนะ เพราะคนที่ทักมาถามแม่หมอว่าจะต้องใช้ bank guarantee ด้วยหรออะไรเงี้ย แค่ statement ได้ไหมแม่หมอก็งงว่า อ้าว ก็แค่ bank guarantee อ่ะ ทำไมถึงไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะมันยากอะไร คือแม่หมอก็เลยเพิ่งรู้ว่า อ๋อ บางคนน่ะเหมือนกับว่าเขาอะมา make ใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเพิ่งแบบเปิดบัญชีใหม่ทำบัญชีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่สามารถที่จะออก bank guarantee ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ปกตินะคะ เราไม่ได้แบบ make อะไรขนาดนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าแบบการขอย้อนหลังไป 6 เดือน 1 ปี คือคุณจะต้องดีทั้งหมดอย่างนั้นนะ เพราะว่าแม่หมอก็เพิ่งมีเงินที่เพิ่งมาใส่ ในยอดแบบใน 1 เดือนอะใส่เข้าไปแบบหลายแสนบาทเหมือนกันนะคะ แต่เราก็สามารถบอกที่มาได้ว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นเอกสารเสริมเข้ามาอีกในการที่เป็นจด เอกสาร ขอโทษนะคะ เอกสารว่าชี้แจงที่มาของยอดเงินแต่ละยอดนะคะ ถ้าสมมติมันเข้ากระทันหัน เพราะว่าแม่หมอตัดสินใจใน 2 เดือนนึกออกมาบางทีมันมาจากบัญชีอื่น หรือว่ามาจากอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแนบไปด้วยนะคะ แต่ว่า bank guarantee มันเป็นตัวบอกว่าคุณใช้แบงค์เนี้ยมานานแค่ไหนแล้วนะคะ ก็จำเป็นที่ คือบางคนบอกว่ามันไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าทุกคนมีเยอะที่สุดอะดีนึกออกมาอะไรที่ ควรที่จะมีอ่ะก็มีไปเหอะในเมื่อเรามีเราไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ มีไปนะคะ มันก็เนี่ยนะคะ Auto grant นะคะ แล้วก็ Sponsor Certificate of Work ก็คือคนที่เป็นสปอนเซอร์ของเราก็จะต้องยื่น certificate ใบรับรองการทำงานของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าของ แม่หมอเนี่ยคือพ่อของแม่หมอคือเกษียณพอดีนะคะ ก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ แล้วก็มีสำเนาบัตร พาส บัตรประชาชนนะคะของสปอนเซอร์นะคะก็คือถ้ามีสปอนเซอร์มันก็จะต้องมีทั้งของเราและของเขาอะไรเงี้ยทะเบียนบ้านด้วยนะคะทะเบียนบ้านนะคะของสปอนเซอร์เราไปขอได้เองเหมือนกันนะสมมติเราเป็นขอแบบของพ่อของแม่อะไรเงี้ยเราสามารถเอาบัตรประชาชนใบเดียวนะคะไปขอได้เลยไม่ต้องเอาตัวจริงไปนะคะ แล้วก็ทะเบียนสมรสถ้ามีใบเกิดนะคะอันเนี้ยก็ต้องแปลด้วยเช่นเดียวกันนะคะยื่นเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็จดหมายอนุญาตให้ใช้บัญชีจากสปอนเซอร์ซึ่งอันเนี้ยเอเจนต์ก็เป็นคนเตรียมให้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งจะบอกว่า ก็ย้อนกลับมานะว่าของแม่หมอคือใช้เวลาทั้งหมด2เดือนนะคะซึ่งถือว่าเร็วในขณะที่บางคนทำแล้วทำอีกทำอีกทำแล้วนะคะก็ยังไม่แบบไอ้นี่สักทีแต่ข้อแรกนะทุกอย่างมันมาเริ่มที่อะไรรู้ป่ะมันก็เริ่มที่ตัวเองนั่นแหละว่าเราพร้อมแค่ไหนนะคะหรือว่าเราแบบอยากที่จะมาจริงๆแค่ไหนหรือว่าเราฟังอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกแบบถอดใจไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้อยากมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้นานอ่ะหรือว่าแบบบางคนก็อาจจะมี condition ในชีวิตที่จะต้องแบบเตรียมการหลายอย่างเนี่ยก็อาจจะใช้เวลามากกว่านี้แต่สุดท้ายนั่นแหละคือแม่หมอรู้สึกว่าขั้นแรกที่สำคัญกว่าเอกสารทั้งหมดคือถามตัวเองให้ดีๆว่าคุณอยากที่จะแบบมาจริงๆหรือเปล่ามาทำอะไรมาเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าอยากที่จะมาหาเงินที่เนี่ยมันได้จริงไหมได้จริงแต่ก็ต้องบอกว่างานมันก็หนักนะมันก็ต้องแลกกับแบบแรงงานจริงๆอะไรเงี้ยนะคะแล้ว มันก็อาจจะต้องแบบประหยัดด้วยอะไรด้วยแต่มันก็ไม่ต้องประหยัดหรือเขียมขนาดนั้นนึกออกมามันก็ยังอยู่ได้นะคะสำหรับที่นี่อะไรเงี้ยหรือคุณอยากแค่มาเที่ยวเล่นหาประสบการณ์มาเรียนจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าตัดสินใจได้แน่วแน่แล้วรู้สึกว่าฉันต้องมาก็ปรึกษาเอเจนต์เลยเอเจนต์ที่จะช่วยคุณได้ดีที่สุดนะคะหรือว่าถ้าใครเตรียมการเองได้ก็เตรียมนะแต่แม่หมอรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบขี้เกียจรออย่างที่บอกอะแค่แบบเข้าไปหาเรซูเม่ตัวอย่างเรซูเม่มันก็มีเป็น10แล้วอะแล้วเราไม่รู้ว่าอันไหนที่ดีหรือว่าแค่เขียนแบบประวัติของตัวเราเองอะเราก็รู้สึกว่ามันก็ยากแล้วอะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดีหรือเราจะเชื่อมโยงยังไงดีให้แบบมันดูสมเหตุสมผลเราก็นึกไม่ออกนึกออกไหมเราก็อาจจะมีคำพูดได้แค่สั้นๆแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลแล้วแต่เราไม่สามารถที่จะอธิบายยาวๆได้นะคะมาเป็นแบบ4 5 6 7 8เกือบ10หน้าอย่างที่เอเจนต์ทำได้อะไรเงี้ยนะคะก็ให้เอเจนต์ทำให้เถอะนะคะแล้วก็สำหรับเอเจนต์นี้เนี่ย พอเราตัดสินใจได้แล้วอะไรแล้วนะคะก่อนที่จะเลือกโรงเรียนเนี่ยเราก็ต้องจ่ายให้เขา 5,000 บาทนะคะหรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ลองคุยดูแม่หมอยังไม่ได้อัปเดตเพิ่มเติมนะคะแต่ตอนนั้นนะแต่ว่า 5,000 เนี้ยมันไม่ได้เป็นการจ่ายฟรีนะพอเราตัดสินใจที่จะจ่ายเงินแล้วนะคะถึงขั้นตอนของการจ่ายเงินเนี่ยเขาก็จะเอา 5,000 เนี้ยสมมตินะเราต้องจ่ายทั้งหมด 50,000 เราก็จะจ่ายให้เขาเพิ่มอีกแค่ 45,000 นึกมาซึ่ง6หักจาก 5,000 อันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นมัดจำว่าแบบเราจะไม่ใช่ว่าปรึกษาเขา จนเขาออกโน่นนี่นั่นให้เรามีทุกอย่างแล้วแล้วเราก็แบบเปลี่ยนใจไปใช้เอเจนต์อื่นหรือว่าเปลี่ยนใจแบบ ไม่ไปแล้วหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาเตรียมแล้วก็ต้องเข้าใจนะว่า คำปรึกษามันมีระยะเวลาในการที่เขาดำเนินการมาคุยค่าเน็ตค่านู่นค่านี่ยังไงเราก็ต้อง ให้เขาไว้เป็นหลักประกันนิดนึงนะคะแต่สำหรับบางที่เขาอาจจะเก็บเป็นแบบว่า 30,000 บาท 12,000หรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่ grant ไม่ผ่านเขาก็อาจจะแบบว่าไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอะนึกออกมาแต่คุณก็ต้องจ่ายให้เขาก่อนอยู่แล้วหลักหลายหมื่นบาทนะคะแต่ที่เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่าวีซ่าเราไม่ผ่านนะคะเขาจะหักเปอร์เซ็นต์จากที่เราจ่ายค่าเรียนไปนะคะซึ่งมันก็อาจจะแบบเป็น 30% อะไรอย่างเงี้ยก็ลองคำนวณดูเอาก็แล้วกันว่าแบบไหนมันคุ้มกว่า ก็แล้วแต่นะแต่สำหรับแม่หมอรู้สึกว่าอันนี้คือเริ่มแรกมันไม่ต้องมีอะไรนะคะแล้วก็ถ้าเราเตรียมเอกสารที่พร้อมจริงๆมาเพื่อที่อยากจะ เรียนจริงๆหรือว่าจะแบบเรียนด้วยทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะแล้วความพร้อมของเรามันมีแล้วเอเจนต์ก็เตรียมทุกอย่างให้เราอย่างดีแม่หมอว่าโอกาสผ่านมันก็สูงอ่ะเพราะว่าเนี่ย เพื่อนแม่หมอที่มาด้วยกันกับเอเจนต์เดียวกันก็ผ่านแล้วนะคะเพิ่งผ่านไปนะ แล้วก็อีกอย่างนึง ที่สำคัญคือ การ ที่เราจะต้องแบบอย่างที่บอกนะเราต้องรู้ตัวเองก่อนนะคะว่าเราจะมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยถ้ามาทำงานเก็บเงินยังไงก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าที่เนี่ย ต่อให้คุณแบบทำงานแค่เป็นแบบเด็กล้างจานเด็กเสิร์ฟคือคำว่าแค่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่ต้อยต่ำหรืออะไรนะเพราะแม่หมอก็เคยทำงานล้างจานเด็กเสิร์ฟนะแต่ตอนนี้ทำงานที่สปาอยู่นะคะ แต่หมายถึงว่าถ้าเทียบกับที่ไทยอ่ะทุกคนนึกออกไหมถ้าคุณเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นพนักงานล้างจานอ่ะคุณได้เงินที่แบบ บางทีอยู่ไม่พอด้วยซ้ำในการที่จะอยู่บ้านที่แบบดีกินข้าวดีๆสักมื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเก็บเงินอะนึกออกปะเก็บเงินเป็นสัปดาห์เก็บเงินเป็นเดือนเพื่อที่จะแบบได้กินได้มีเหมือนคนอื่นแต่ที่เนี่ยบางทีอ่ะคุณสามารถที่จะแบบเข้าร้านอาหารไปกินเหมือนเพื่อนไปกินเหมือนคนที่แบบว่า ทำงานประจำอื่นๆได้อ่ะแค่ทำงานแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมากกว่านั้นอีกคนก็สามารถที่จะมีเงินเก็บที่มากกว่านี้อะไรเงี้ยถ้าคุณขยันลงทุนลงแรงแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการทำงานอ่ะมันเป็นงานที่แบบ ใช้แรงอ่ะทุกคนนึกออกมาไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรมันไม่ง่ายแน่นอนนะคะกับสิ่งที่จะได้มาเพราะฉะนั้นมันเหนื่อยหนักแน่นอนนะคะถ้าคุณคิดที่แบบอยากที่จะมาแล้วนะคะอยากที่จะมาทำงานเก็บเงินจริงๆก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีนะคะมันไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันก็ง่ายกว่าที่ไทยในการที่คุณจะแบบเก็บเงินอะทุกคนนึกออกมาเพราะอยู่ที่ไทยมันก็เหนื่อยทั้งกับรถติดนู่นนี่นั่นเลยแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อต่อไปก็แล้วกันนะคะถ้ามาถึงแล้วอันนี้ก็เป็นการพูดถึงเอกสารที่ต้องเตรียมแล้วก็เป็นเอเจนต์ก็แล้วกันนะว่าจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างนะคะก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้ามีอะไรที่จะถามเพิ่มเติมหรืออยากให้แม่หมออธิบายเพิ่มเติมก็ทักมาถามได้นะคะแต่ว่าเอาง่ายๆนะเอาจริงไหม ทักเอเจนต์เนี่ยไปนะคะแล้วทุกอย่างแบบจะง่ายมากเขาจะตอบคำถามคุณนะคะไม่ต้องมาถามแม่หมอนะคะแม่หมอเป็นแค่ช่องทางหนึ่งว่าแบบเป็น guideline คร่าวๆว่า Auto grant ของแม่หมอเนี่ยมีเอกสารอะไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวนานแค่ไหนอะไรยังไงเป็น guideline ให้เพื่อนๆก็แล้วกันนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ